สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Command นะครับสำหรับวันนี้เราจะทำอะไรกัน ก็ดูชื่อวิดีโอสิครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมมีผมถือมือเปล่าอยู่ครับ ไม่มี status effect อะไรเลย แต่ถ้าเกิดผมถือ blaze rod ขึ้นมาล่ะ ผมก็จะได้รับ status effect speed ขึ้นมา โอ้โห แล้วผมก็จะวิ่งอย่างได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าผมปล่อยมือจาก blaze rod ปุ๊บ เอฟเฟกก็หายไปเยี่ยมมากครับ นี่แหละครับที่คือสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้ครับ สิ่งที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือ ผมจะทำแบบนี้นี่แหละ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าการที่เราจะทำอย่างนี้ได้ เราต้องทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่า status effect จะสร้างมาได้ไง ก็ต้องใช้ command effect ใช่ไหมครับ command effect นี้ก็จะเป็น command ที่ set status effect ให้คนทั้งโลก set <laughs> status effect ได้ ทีนี้นะครับ ประเด็นของเราก็คืออยู่ที่ player ครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์ command อย่างนี้ effect at a speed หนึ่งห้า หมายความว่าไงก่อนก็หมายความว่าเรา set เรา set effect speed จำนวน หนึ่ง วินาที level อันนี้ไม่ใช่ level ห้านะ อันนี้ level หก อย่าเข้าใจผิด เรา set effect แบบนี้ให้กับทุกคนเลย at a ทุกคน แต่ประเด็นก็คือว่า เราถ้าเราเออเราต้องการเฉพาะคนที่ถือ blaze rod ล่ะ จะทำยังไง นี่ก็คือประเด็นอีกอย่างหนึ่งครับ ดังนั้นเราก็จะมาดูกัน เราก็จะมีขั้นตอนนะครับในการทำก็คือเราจะเปลี่ยน data tag ให้อยู่ในรูปของ target selector เราจะเปลี่ยนรูปของ data tag ให้อยู่ในรูปของ target selector แล้วเราจะ effect เฉพาะคนที่มี target selector อันนั้น effect only only uh, match match <laughs> อ๋ออ๋อภาษาอังกฤษ <laughs> เราจะเปลี่ยน data tag ให้เปลี่ยนเป็นรูปของ target selector แล้วจะ effect เฉพาะผู้คนที่มี target selector อันนั้น อืม มันจะดูซับซ้อนนะครับหรือเปล่า ไม่ อันที่อันหลัง effect only match target selector ก็ง่ายๆครับ ก่อนอื่นผู้ชมก็ต้องรู้ก่อนว่า target selector คืออะไร ถ้าเกิดผู้ชมเคยเห็นแบบนี้ โอ้ก็โอเคเนาะ นี่แหละ target selector หรือว่าจะเป็น อันนี้คือ game mode หนึ่ง อันนี้คือไม่ใช่ game mode หนึ่งอ๋อโอเคนะครับ น่าจะเคยเห็นกัน แบบนี้ ถ้าเกิดเคยยุ่งกับ command มาก่อนนะครับ ถ้าไม่เคยยุ่งก็ยากอยู่ อันนี้คือคนที่อยู่ในรัศมี สาม บล็อกจาก command block อันนี้ หรือถ้าจะเป็น score score test ก็คือคนที่มีคะแนนไม่เกิน หนึ่ง อันนี้คือคนที่มีคะแนนต่ำกว่า หนึ่ง ใน scoreboard objective ที่ชื่อว่า test นะครับ ทีนี้เรา ทีนี้เราจะเปลี่ยน อันนี้ผู้ชมคงรู้จักแล้วว่า target selector คืออะไร ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนรูปของ data tag ให้เป็นรูปของ target selector ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยอ่ะ เราก็ต้องมารู้กันก่อน คุณผู้ชมน่าจะเคยดูวิดีโอที่แล้วมาแล้วนะครับ ที่ว่า ผมจะเช็คว่า เอางี้ เดี๋ยวผมเอาเนี่ยมาก่อน แล้วก็ piston คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นครับ วิดีโอที่พอผมวิดีโอที่แล้วผมสาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าผมถือของที่ผมเซตไว้ piston จะทำงานปึ๊บเห็นไหมครับ ถ้าผมถือ blaze rod ปุ๊บ piston จะดันขึ้น แต่พอผมไม่ถืออะ piston ก็จะไม่ดัน โอเคนะครับ อันนี้คือวิดีโอที่แล้วผมเคยทำอย่างนี้ให้ดู แล้วผมก็สอนด้วยว่าทำยังไง ก็คือเราจะ test for ผู้เล่น เช็คว่ามีผู้เล่นที่ถือ blaze rod อยู่ในโลกนี้หรือเปล่า ทดสอบ test ว่ามีผู้เล่นที่ถือ blaze rod อยู่ในโลกนี้หรือเปล่า ถ้ามีมันก็จะส่งสัญญาณออกมา ก็คือ complete ก็จะส่งสัญญาณมาให้ piston ทำงาน แต่ถ้าไม่มีมันก็จะเลิกส่งสัญญาณและ piston ก็จะหยุดทำงาน แบบนี้แหละครับ นี่คือวิดีโอที่แล้วที่ผมทำอย่างนี้ แต่คุณก็จะสังเกตว่า การที่เราจะเช็คว่าคนถือไอเทมอะไรอยู่ในมือเนี่ย มันก็อยู่ใน selected item มันอยู่มันเป็น data tag อยู่ ซึ่ง data tag เราไม่สามารถไปใส่ใน command effect ได้ เพราะว่าใน command effect มันไม่มี data tag อยู่ งั้นเราจะทำยังไงดีเพื่อให้เรา effect คนที่มี data tag แบบที่เราต้องการอ่ะ ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน data tag ให้อยู่ในรูปของ target selector ก่อน แล้วเราจะสามารถ set player ที่มี target selector แล้วให้ effect นั้นกับผู้เล่นได้ ทีนี้เราก็มาดูกัน มาดูกันครับว่าผมจะเปลี่ยน target selector เอ้ย เปลี่ยนเอ่อ data tag ให้อยู่ในรูป target selector ได้ยังไง ผมก็จะใช้ scoreboard ครับ ผมจะใช้ scoreboard ตัวนี้เป็นตัวที่เปลี่ยนจาก data tag ให้อยู่ในรูปของ target selector ดังนั้นก่อนอื่นเลยครับ ผมก็ไปสร้าง scoreboard ก่อน scoreboard ผมจะสร้าง scoreboard ที่ชื่อว่า carry และมี เอ่อ criteria type เป็น dummy นะครับ carry อ่าตามนี้เลยพิมพ์ตามนี้เลยถ้าเกิดต้องการ copy ครับ เสร็จปุ๊บ จะ set display sidebar ก็ได้อ่าจะ set display sidebar ก็ได้ แต่ที่จริงในความเป็นจริงในชีวิตจริงเราคงไม่ใส่กันหรอก แต่อันนี้เพื่อการทดสอบนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ ทีนี้ผมทำไงต่อครับ ผมก็จะเซตว่าถ้าเกิดคนมี selected item ถ้าคนมี data tag แบบนี้ให้เซตคะแนนเป็น หนึ่ง แต่ถ้าไม่มี data tag นี้ให้เซตคะแนนเป็น ศูนย์ แล้วทำยังไงล่ะครับ อืม เราจะต้องมาดูกันต่อว่าทำยังไง ทำยังไงให้คนที่มี data tag แบบนี้คะแนนเป็น หนึ่ง ไม่มี data tag คะแนนเป็น ศูนย์ ก็จะมาดูกันว่า เราจะสังเกตคำว่านี้กัน scoreboard players set scoreboard player set นะครับ เราจะสังเกตว่ามันจะมี player และ data tag มันก็หมายความว่าเฉพาะ player ที่มี data tag นี้ถึงจะเซตคะแนน ถ้าไม่มี data tag ก็จะไม่เซตให้ เราจะใช้สมบัตินี้ของ scoreboard player set นี่แหละ เพื่อเปลี่ยน data tag ให้เป็น target selector และเราก็จะใช้ command นี้ครับ scoreboard player set at a คือทุกผู้เล่นทุกคนใน objective carry ให้มีคะแนน หนึ่ง โดย set data tag ตามที่ผมเคยพิมพ์นั่นเลยครับ selected item selected item แล้วก็ id minecraft blaze rod ก็คือ set คะแนนเป็น หนึ่ง ใน scoreboard carry เฉพาะผู้เล่นที่มี data tag แบบนี้เท่านั้น ถ้าไม่มีอันนี้ไม่เซตครับ และไอตัวนี้แหละจะทำให้คะแนนของเรามันเปลี่ยนไป แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ถือ blaze rod อยู่ใช่ไหมครับ พอไม่ได้ถือ ผมก็จะต้องถือก่อนครับ แล้วผมก็ขี้เกียจพิมพ์จัง ผมก็ขี้เกียจพิมพ์จังครับ ผมก็มี copy ไว้แล้วครับ อยู่ในนี้ครับ scoreboard player set at a carry หนึ่ง แล้วก็ตามด้วย data tag ต่อมาครับ ถ้าผมไม่ได้ถือ ผมพิมพ์ไปปุ๊บ อ่า คะแนนก็ยังเป็นศูนย์อยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมถือปุ๊บ แล้วพิมพ์เหมือนเดิม จะเห็นว่าคะแนนเปลี่ยนเป็นหนึ่งเรียบร้อยแล้ว นี่คือหลักการ แต่ถ้าผมเลิกถือ เอ้ย คะแนนมันยังเป็นหนึ่งอยู่เลยทำไงดี เราก็ต้องรันคำสั่งอีกครั้งใช่ไหมครับ รันคำสั่ง แต่รันคำสั่งนี้มันไม่ work แล้วครับ ทำไมถึงไม่ work เพราะเราเซตให้เป็นหนึ่ง เราไม่ได้เซตให้เป็นศูนย์ซะหน่อย ดังนั้นเราจะเซตยังไงให้มันกลับมาเป็นศูนย์ ก็ง่ายๆมากครับ เซตอย่างนี้เลย เอางี้เลย ก็คือเซตผู้เล่นทุกคนให้เป็นศูนย์ ทีนี้เราจะเอา command block ทั้งสองอันเนี้ยมารวมกัน เพื่อให้มันทำงานตามที่เราต้องการ ก็คือ command block อันนี้เซตทุกคนให้เป็นศูนย์ก่อน แล้ว command block อันนี้ค่อยเซตผู้เล่นที่มี data tag อันนี้ ให้เป็นคะแนนเป็นหนึ่งปึ๊บ ก็ตอนนี้มันเริ่มทำงานแล้วครับ ถ้าผมถือ blaze rod ปุ๊บ จะเห็นว่าคะแนนเป็นหนึ่งแล้ว แต่ถ้าผมไม่ถือคะแนนก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นี่นะครับ เห็น เห็นชัดดีนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อ่า โอเค ทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับ ของ command block ชุดนี้ อันนี้เราเซตศูนย์ไว้ทางซ้ายใช่ไหมครับ อันนี้เซตหนึ่งไว้ทางขวา แต่ถ้าเราสลับ command block กันอะเอา command block ทั้งสองเนี้ยสลับสลับที่กัน ให้หนึ่งอยู่ทางซ้าย และศูนย์อยู่ทางขวา จะเกิดอะไรขึ้นครับ เออทำไมมันนิ่ง ทำไมมันไม่ได้ทำงาน นี่คือประเด็นที่ผมยังแก้ไม่ออก คิดไม่ตกครับว่ามันทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ผมก็ไม่เข้าใจหลักการทำงานของมันนะครับ ว่ามันจะทำงานพิกัดไหนก่อน พิกัดไหนอันหลัง แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดมันทำแล้วไม่ทำผู้ชมทำงานแบบนี้ทำวางบล็อก command block แบบนี้เลย แล้วมันไม่ work ก็สลับที่กันแล้วกัน มันถึงจะ work นะครับ อืม ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าอันเนี้ยมันไม่ work พิมพ์ตามนี้แล้วมันไม่ work ก็ไปพิมพ์อีกแบบหนึ่ง สลับที่ command block กัน เดี๋ยวมันก็ work เองครับสำหรับ command นะครับ ก็ผมว่า เออ ไปเปิดใน description แล้วกัน เพราะเดี๋ยวผมลง command ไว้ให้ ถ้าเกิดพิมพ์แล้ว เฮ้ย มันไม่ได้ก็ลอง copy ไปลองใช้ดูนั่นแหละแล้วกัน โอเค ต่อมาครับ ขั้นตอนของการเซตเปลี่ยน เปลี่ยน data tag เป็น target selector เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย บางคนงงว่า เฮ้ย เปลี่ยนเป็น target selector แล้วเหรอ เอ่อ ถ้าเกิดไม่รู้ว่า scoreboard เนี่ยครับ มันเป็น target selector ได้ก็ยุ่งแล้วครับ อ่า ต่อมาก็คือ ตอนนี้เราก็สามารถเซตได้แล้วว่า ถ้าหนึ่งแสดงว่าถืออยู่ ศูนย์แสดงว่าไม่ได้ถือ ต่อมาครับ เราก็สามารถเลือกได้แล้วว่า เราจะสามารถ effect เฉพาะผู้เล่นที่มี score carry min เท่ากับหนึ่ง ก็คือคนที่มีคะแนนอย่างต่ำคือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามารถเซตได้หมด สามารถ effect ได้หมดเลย แต่เราไม่สามารถ effect <laughs> มันไม่มีสูงกว่าสองอยู่ใน <laughs> สูงกว่าหนึ่งอยู่ในโลกนี้นะครับ เพราะผมไม่ได้ใส่ command block ไว้ ทีนี้สิ่งที่เราจะได้จาก command block อันนี้ก็คือ คนที่มีคะแนน หนึ่ง จะได้รับ speed เข้าไป แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้รับ speed เราก็จะมาลองเปิดดูปุ๊บ เรียบร้อยละได้ละ ถ้าไม่ได้ถือมันก็จะหยุดทำงานในเวลา หนึ่ง วิ เพราะว่าผมเซตตรงนี้ไว้ หนึ่ง วิ ถ้าผ่านก็คือประมาณว่ามันจะ effect ตลอดเวลาเลยเนี่ย มันจะ effect ตลอดเวลาที่ผมถือมัน แล้วก็ effect คือ command block มันทำงานตลอดเวลาใช่ไหม ยี่สิบ ครั้งต่อวินาทีเนี่ย มันทำงานตลอดเวลา ดังนั้นมันก็จะ effect ให้ผมตลอดเวลาไม่มีวันหมดประมาณนี้ แต่ถ้าผมถือปุ๊บ มันก็จะนับถอยเริ่มนับถอยหลังไง มันจะเลิกทำงาน เสร็จปุ๊บ ไอ้หนึ่งวินาทีเนี้ย มันก็จะหมดไปในไม่ช้า เราก็จะได้แล้วครับสำหรับ command block ที่เราต้องการตามหามานาน โอเคนะครับ สรุปครับ เราต้องใช้อะไรบ้าง Objective เราจะใส่ Objective เข้าไปครับอ๋อฝนตกเหรอเนี่ย เอ่อ weather clear สักหนึ่งแสนพระอาทิตย์มาแล้ว ขั้นตอนแรกครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมสร้าง objective ก่อน ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเซตได้ ชื่ออะไรก็ได้แหละ แต่อันนี้ผมตั้งตั้ง เอ่อ อันนี้ผมตั้งเอง เซตสร้าง scoreboard objective ขึ้นมา เสร็จแล้ว หน้าที่ของเราต่อไปก็คือ เปลี่ยน เปลี่ยน เอ้ย ผมลืมลืมคำพูดอีกแล้ว เปลี่ยนเอ่อ data tag ให้อยู่ในรูปของ target selector โดยใช้ scoreboard เดี๋ยวผมลง command ให้ใน description ละกัน แล้วก็ command จะมี สอง ตัว ก็คือตัวที่เซตเป็น หนึ่ง แล้วก็ตัวที่เซตเป็น ศูนย์ ถ้าเกิดมันไม่ work ก็สลับที่กัน แล้วก็สุดท้ายก็คือตัว effect จริงๆ ก็คือ effect เฉพาะคนที่มี target selector แบบนี้ เออ ขอเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ command block เนี่ย ต้องเป็น command block ชนิด repeat เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถใช้ impulse ได้เนี่ยแบบสีส้มเนี่ย เราไม่สามารถใช้แบบสีส้มได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้สีส้มอ่ะ มันจะทำงานแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเป็น repeat อ่ะ มันจะทำงานตลอดเวลาเลย ดังนั้นถ้าเกิดเรายังไม่ ผู้ชมยังไม่ได้เล่น หนึ่งจุดเก้า ยังไม่เคยเล่น หนึ่งจุดเก้า แล้วจะทำยังไง ก็ ก็อาจจะใช้สร้างวงจรนาฬิกาขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น hopper เอา hopper ของส่งไปส่งมาอย่างเงี้ย ได้ก็ได้ เนี่ยเอา แล้วก็ปล่อยของส่งไปส่งมา แล้ว comparator ก็จะจับไปจับมาจับไปมาเงี้ย ก็ทำได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นวงจรนาฬิกาแบบธรรมดาทั่วๆไปแบบนี้ก็ได้ ที่จะใช้ repeater เสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาบล็อก ก็คือวงจรนาฬิกาทั่วๆไปแหละ ไม่มีอะไรมาก ปึ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็เอา command block มาวางไว้ใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวก็ได้เอง ถ้าเกิดไม่ได้เล่น หนึ่งจุดเก้า นะ ก็ไม่ต้องห่วงสบายใจ โอเคครับ ก็คงเข้าใจกันดีนะครับ พยายามอธิบายสุดขีดเลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ สวัสดีครับ